รวมบัญชีเงินฝากดอกเบี้ยสูงจากหลากหลายสถาบันทางการเงินนะครับ ตั้งแต่อัตราดอกเบี้ยนะครับ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึงสูงสุด สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยนะครับ โดยส่วนใหญ่ปลอดภาษีด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดแชร์ให้ด้วยนะ ดอกเบี้ยสูงแบบจัดเต็มนะครับ กับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สิบเอ็ด เดือนนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ สองจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ หรืออัตราดอกเบี้ยโดยประมาณ หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจากธนาคารออมสินนะครับ ฝากเต็มๆนะสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับ ไม่ถูกหักภาษีณที่จ่ายนะครับ คือไม่เสียภาษีนั่นเองนะครับ ได้ดอกเต็มๆเน้นๆนะครับ จัดหนักจัดเต็มรายละเอียดเงินฝากนะครับ เผื่อเรียกพิเศษ สิบเอ็ด เดือนนะครับ อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ สองจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่ง เปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สอง บุคคลธรรมดาที่มีอายุ เจ็ด ปีขึ้นไปสามารถเปิดบัญชีได้นะครับ สาม นิติบุคคลทุกประเภทก็สามารถที่จะเปิดบัญชีได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สี่ บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินรับฝากต่อรายนะครับ พิเศษสุดสำหรับบุคคลธรรมดานะครับ ไม่ถูกหักภาษีณที่จ่ายหรือไม่เสียภาษีณที่จ่ายนั่นเองนะครับ การคิดอัตราดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เทียบเท่าเงินฝากประจำนะ ร้อยละ สองจุดหนึ่งเจ็ด ต่อปี ระยะเวลาการฝากตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด เลยทีเดียว เงื่อนไขการถอนนะครับ การถอนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สิบเอ็ด เดือนนะครับ ถอนครั้งละเท่าใดก็ได้นะครับจะถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ สิบเอ็ด เดือนนับตั้งแต่วันฝากก็สามารถทำได้นะครับ โดยจำนวนเงินที่ถอนจะต้องจะได้รับดอกเบี้ยเผื่อเรียกนะครับ ภาษีหักณที่จ่ายบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีนิติบุคคลหักภาษีณที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากรนะครับ การลงรับดอกเบี้ยเมื่อฝากครบ สิบเอ็ด เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากก็ได้ดอกเบี้ยไปเลย โดยจะโอนดอกเบี้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้แจ้งเอาไว้ก็คือในขั้นตอนการเปิดบัญชีแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเหล่านี้นะครับในทุกขั้นตอนหลักการจะเหมือนกันก็คือคุณต้องมีบัญชีเผื่อเรียกทั่วไปนะครับที่เป็นบัญชีที่สำหรับไว้โอนเงินต้นและดอกเบี้ยเพราะเดี๋ยวนี้นะครับไม่จำเป็นจะต้องไปอพอครบกำหนดไม่จำเป็นจะต้องไปถอนเองนะเดี๋ยวเขาจะโอนอัตราดอกเบี้ยรวมทั้งนะครับเงินต้นของคุณเข้าบัญชีเผื่อเรียกนะครับที่เป็นบัญชีเอาไว้เป็นคู่โอนเนี่ยนะครับให้อัตโนมัติไม่จำเป็นจะต้องเสียเวลานะครับไปถอนไปโยกย้ายอะไรเงี้ยไม่จำเป็นนะแล้วก็รอไปฝาก แคมเปญอื่นได้เลยเพราะว่าผมเนี่ยฝากแคมเปญเผื่อเรียกมาเยอะมากเลยนะแล้วก็มีบัญชีเยอะเยอะแยะเลยอ่ะจนจน คนมาเห็นเนี่ยก็นึกว่าบัญชีม้าจริงๆไม่ใช่บัญชีม้าเป็นบัญชีฝากประจำนะครับฝากพิเศษซึ่งแคมเปญต่างๆจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับสมุดเล่มเดิมนะลองเอาสมุดเล่มเดิมไปฝากได้นะไอ้สมุดที่เป็นสิบเอ็ดเดือนน่ะลองไปดูนะครับลองเอาไปฝากได้นะจะได้ไม่ต้องไปเปิด ใหม่เนาะ นะครับใครยังไม่มีก็ไปเปิดใหม่ซะนะครับ ธนาคารกรุงศรีออกแคมเปญเงินฝากประจำดอกเบี้ยสูงกับแคมเปญเงินฝากประจำเจ็ดเดือนอัตราดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับฝากสั้นได้ดอกเบี้ยสูงนะครับต้องธนาคารกรุงศรีนะเดี๋ยวเรามาดูตัวแคมเปญตัวนี้กันว่ารายละเอียดดีขนาดไหนนะครับจุดเด่นของแคมเปญนี้นะครับก็คือเป็นที่พักเงินระยะสั้นได้ดอกเบี้ยสูงนะครับเงินต้นไม่หายได้ดอกทุกเดือนนะครับแล้วก็เริ่มต้นออมเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับใครอยากหาที่พักเงินระยะเวลาสั้นๆเจ็ดเดือนนะครับก็ลองดูแคมเปญนี้ได้นะ ทำไมต้องเปิดบัญชีเงินฝากเจ็ดเดือนกับธนาคารกรุงศรีนะครับก็คือเป็นโอกาสทองซึ่งได้ดอกเบี้ยสูงในระยะเวลาอันสั้นและได้ดอกเบี้ยทุกเดือนนะครับ ดอกเบี้ยสูง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าบัญชีออมทรัพย์ทั่วๆไปแล้วก็ออมสั้นเพียงแค่เจ็ดเดือนไม่ต้องออมยาวนะครับเป็นการพักเงินระยะสั้นในการเอาเงินนั้นไปทำอย่างอื่นนะครับ เริ่มออมได้ง่ายๆไม่ต้องใช้วงเงินสูงนะครับด้วยวงเงินขั้นต่ำเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นสมัครได้ที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาทุกสาขาเลยทีเดียว ความเสี่ยงต่ำนะครับการันตีผลตอบแทนเมื่อเปิดบัญชีเงินฝากนะครับเจ็ดเดือนแล้วก็ความเสี่ยงต่ำมากนะครับแต่มันจะมีกรณีในการถอนเงินก่อนครบกำหนดนะครับต้องถอนทั้งจำนวนของแต่ละยอดโดยมีเงื่อนไขว่า หนึ่ง ฝากไม่ถึงสามเดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากธนาคารของงดการจ่ายดอกเบี้ยนะครับก็คือไม่ให้ดอกเบี้ย นะครับจะได้รับแค่เงินต้นหลังหักดอกเบี้ยที่จ่ายไปแล้วคืนนะ สองนะครับฝากเกินสามเดือนขึ้นไปแต่ไม่ครบตามระยะเวลานะครับ เจ็ดเดือนนะจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์นะครับและจะได้เงินต้นและดอกเบี้ยที่คำนวณแล้วดังกล่าวหลังหักดอกเบี้ยเงินฝากพิเศษเจ็ดเดือนที่ได้ให้ไปในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับออกไปแล้วนะครับก็จะได้รับไปเพราะนั้นถ้าอยากฝากเนี่ยผมแนะนำว่าฝากให้ครบนะครับตามกำหนดระยะเวลาเจ็ดเดือนดีกว่าจะได้ไม่มีปัญหาในการถูกหักนู่นหักนี่นะครับ พิเศษสุดนะครับสำหรับใครนะที่ฝากนะครับ ตัวแคมเปญเงินฝาก กรุงศรีเจ็ดเดือนนะครับพิเศษสุดเลยถ้าฝากห้าล้านบาทขึ้นไปรับสถานะเพิ่มกรุงศรี Exclusive นะครับ แล้วก็รับสถานะเพิ่มกรุงศรีพรามเมื่อเปิดบัญชีนะครับ เจ็ดเดือนหนึ่งล้านบาทสำหรับบุคคลธรรมดาเท่านั้นนะเป็นการ เป็นการอัปเดตสถานะนะครับของบุคคล คือพวกสถานะพวกนี้มันมีสิทธิพิเศษอื่นๆนะครับ ซึ่งอยู่ในสถานะนั้นนะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนหรือแม้กระทั่งวงเงินในบัตรเครดิตหรืออะไรเงี้ยนะครับ สามารถไปดูรายละเอียดนะครับ ตัว สถานะเหล่านี้ได้เพิ่มเติมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแคมเปญดีๆอย่างนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ธนาคารกรุงศรีออกแคมเปญบัญชีเงินฝากประจำพิเศษ สิบ เดือน รับดอกเบี้ยสูงนาน สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตราดอกเบี้ยไม่ธรรมดานะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน ที่พักเงินได้ดอกเบี้ยสูงผลตอบแทนดี รับดอกเบี้ยแบบทุกเดือนกับบัญชีเงินฝากประจำกรุงศรี สิบ เดือนนะครับ อัตราดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เงินต้นไม่หายได้ดอกเบี้ยทุกเดือน เริ่มต้นการฝากขั้นต่ำเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น เงื่อนไขหลักนะครับสำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดาที่มีอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปณวันที่เปิดบัญชี แล้วก็สำหรับบุคคลธรรมดาที่อายุต่ำกว่า สิบสอง ปีก็ต้องได้รับความยินยอมในการเปิดบัญชีจากบิดามารดานะครับ จูงบิดามารดานะครับ หรือผู้ปกครองตามกฎหมายมาเปิดบัญชีได้เลย สอง นะครับจำนวนเงินฝากในการเปิดบัญชีครั้งแรกและฝากครั้งต่อไปต้องไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สาม กรณีฝากเงินเพิ่มเติมต้องดำเนินการฝากที่สาขาของธนาคารกรุงศรีอยุธยาเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถฝากผ่าน เค เอ็ม เอ กรุงศรีแอปนะครับ หรือช่องทางอื่นๆของทางธนาคารแต่อย่างใด สี่ ธนาคาร ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยประจำทุกเดือนนะครับ หลังหักภาษีณที่จ่าย โดยจะจ่ายดอกเบี้ยณวันที่ตรงกับวันที่ฝากเงินจนกว่าจะครบกำหนดระยะเวลาการฝากนะครับ โดยธนาคารจะโอนดอกเบี้ยดังกล่าวข้างต้นเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นะครับ หรือบัญชีเงินฝากกระแสรายวัน ซึ่งได้แจ้งรายลักษณ์อักษรไว้กับทางธนาคาร ห้า นะครับ ถ้าไม่มีการถอนเงินหรือมีคำสั่งเป็นอย่างอื่นให้ถือตกลงนะครับ ต่ออายุการฝากเป็นเงินฝากประจำ สาม เดือนนะครับ ตามประเภทของลูกค้า โดยมีเงื่อนไขการฝากเงินและอัตราดอกเบี้ยตามประกาศของธนาคารที่ใช้บังคับอยู่ ณ วันที่ต่ออายุการฝากนั้น หก กรณีถอนเงินก่อนครบกำหนดต้องถอนทั้งจำนวนของแต่ละยอดการฝาก โดยหากเป็นการถอนเงินที่ได้ฝากไว้ไม่ถึง สาม เดือน นับจากวันที่ฝากธนาคารจะไม่จ่ายอัตราดอกเบี้ย และผู้ฝากนะครับจะได้รับเงินต้นหลังจากหักดอกเบี้ยที่ได้รับไปนะครับ แล้วก่อนหน้านี้รวมภาษีหักณที่จ่าย ทั้งนี้ผู้ฝากเงินสามารถขอคืนเงินภาษีหักณที่จ่ายดังกล่าวได้จากกรมสรรพากร หากเป็นการถอนเงินที่ได้ฝากไว้ตั้งแต่ สาม เดือนขึ้นไป นับจากวันที่ฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์นะครับ ณ วันที่ฝากของยอดเงินฝากนั้น ตามจำนวนวันที่ฝากจริง และผู้ฝากเงินจะได้รับเงินต้นและดอกเบี้ยที่คำนวณไว้ดังกล่าวข้างต้น หลังจากหักดอกเบี้ยของเงินฝากประจำพิเศษ สิบ เดือนนะครับ ที่ได้รับไปแล้วก่อนหน้านั้น รวมภาษีหักณที่จ่าย ทั้งนี้ผู้ฝากเงินสามารถขอคืนเงินภาษีหักณที่จ่ายดังกล่าวได้จากกรมสรรพากร เจ็ด ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขและวิธีการให้บริการโดยธนาคารจะแจ้งให้เจ้าของบัญชีทราบภายใต้หลักเกณฑ์ประกาศหรือระเบียบของธนาคารแห่งประเทศไทย แปด บัญชีเงินฝากประจำพิเศษ สิบ เดือนไม่สามารถนำมาใช้เป็นหลักประกันสินเชื่อกับทางธนาคารได้ เก้า เงื่อนไขการได้รับกรุงศรี Exclusive และกรุงศรี Prime เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดสามารถดูรายละเอียดเงื่อนไขตัวนี้นะครับ เพิ่มเติมได้นะ นี่คือเงื่อนไขของแคมเปญเงินฝากประจำนะครับ สิบ เดือนนะ ธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับ ออกแคมเปญบัญชีเงินฝากประจำ เค เค พี eFix ฝากประจำ สิบสาม เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ออมวันนี้เพื่อคนที่คุณรักเป็นแคมเปญที่น่าสนใจเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาติดตามกัน จุดเด่นของ เค เค พี eFix นะครับ ออมเงินก้อนเพื่อคนที่คุณรักนะครับ หนึ่งบัญชีสามารถเลือกได้หลายระยะเวลาฝากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สาม เดือน หก เดือน สิบสอง เดือน และ สิบสาม เดือนนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องฝากต่อเนื่องทุกเดือนนะ เริ่มฝากเพียง ห้าพัน บาท รับดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยที่แน่นอน อยู่ที่ไหนก็สามารถเปิดบัญชีได้ง่ายๆนะครับ ด้วยตัวเองผ่านแอป เค เค พี Mobile นะครับ เดี๋ยวมีวิธีการเปิดบัญชีให้ด้วย รับดอกเบี้ยเพิ่มสูงสุดนะครับ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเมื่อฝากเมื่อเปิดบัญชี เค เค พี Savvy นะครับ เพื่อเป็นบัญชีรับดอกเบี้ยของ เค เค พี eFix นี่นะครับ เป็นแคมเปญอ่ะ เรามาไล่กันนะครับ ประเภทเงินฝากมันมีแบ่งให้มีให้เลือกนะครับ สี่ ระยะเวลา หนึ่ง ฝากประจำ สาม เดือนนะครับ วงเงินฝากไม่จำกัดวงเงินนะครับ อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เงินฝากประจำ หก เดือน ไม่จำกัดวงเงิน อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เงินฝากประจำ สิบสอง เดือนนะครับ ไม่จำกัดวงเงิน อัตราดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ เงินฝากประจำพิเศษ สิบสาม เดือน วงเงินสูงสุดไม่เกิน สองร้อย ล้านบาท อัตราดอกเบี้ย สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เงื่อนไขของผลิตภัณฑ์แคมเปญเงินฝากประจำพิเศษนะครับ สิบสาม เดือน เค เค พี eFix นะครับ หนึ่ง เงื่อนไขผลิตภัณฑ์ ให้บริการเฉพาะประเภทลูกค้านะครับวงเล็บหนึ่งบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไปมีบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดและเข้าเงื่อนไขผลิตภัณฑ์ที่ธนาคารกำหนดไว้ สอง ผู้ฝากสามารถขอเปิดบัญชีได้เฉพาะบัญชีที่มีชื่อบุคคลเดียวเป็นเจ้าของนะครับและผู้ฝากหนึ่งรายเปิดได้หนึ่งบัญชีโดยไม่จำกัดรายการฝาก สาม ผู้ฝากสามารถเปิดบัญชีได้ด้วยตนเองผ่าน เค เค พี Mobile Application ตั้งแต่ หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับโดยทำการพิสูจน์และยืนยันตัวตนผ่านบริการ เอ็น ดี ไอ ดี นะครับหรือสามารถพิสูจน์และยืนยันตัวตนได้ที่ตู้ เอ ไอ เอส Smart นะครับ โดยสามารถตรวจสอบรายละเอียดจุดบริการได้นะครับทางเว็บไซต์ สี่ ผู้ฝากต้องมีบัญชีเงินฝากออมทรัพย์หรือบัญชีกระแสรายวันของธนาคารเพื่อเป็นการรับอัตราดอกเบี้ยโดยชื่อบัญชีต้องตรงกับชื่อบัญชีเงินฝากประจำแบบไม่มีสมุดคู่ฝากหรือ เค เค พี eFix นะครับ Deposit นะครับ ห้า จำนวนเงินเปิดบัญชีขั้นต่ำ ห้าพัน บาทเท่านั้นฝากครั้งต่อไปฝากจำนวนไม่น้อยกว่า ห้าพัน บาทต่อรายการ หก จ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝาก เจ็ด กรณีถอนเงินก่อนครบกำหนดผู้ฝากจะต้องถอนเต็มจำนวนของยอดฝากแต่ละรายการโดยระยะเวลาการฝากไม่ถึง สาม เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากธนาคารไม่จ่ายดอกเบี้ยระยะเวลาการฝากตั้งแต่ สาม เดือนขึ้นไปนับตั้งแต่วันที่ฝากแต่ไม่ครบกำหนดระยะเวลาฝากที่เลือกไว้ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์ทั่วไปณวันที่ฝาก แปด เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากสำหรับระยะเวลาการฝากปกติธนาคารจะทำการฝากต่อให้อัตโนมัติตามประเภทและและระยะเวลาการฝากเดิมซึ่งผู้ฝากจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเท่ากับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำที่ธนาคารกำหนดณขณะนั้น สำหรับระยะเวลาพิเศษธนาคารจะทำการฝากต่ออัตโนมัติในระยะเวลาการฝาก สิบสอง เดือนโดยได้รับดอกเบี้ยในอัตราปกติที่ธนาคารประกาศณขณะนั้นธนาคารคำนวณและหักภาษีเงินได้หักภาษีณที่จ่ายนะครับของอัตราดอกเบี้ยเงินฝากตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดเท่านั้นนะครับ ธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับออกแคมเปญบัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษี เค เค พี Tax Free ให้อัตราดอกเบี้ยสูงสุดที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับออมต่อเนื่องสร้างวินัยทางการเงินนะครับปลูกฝังเรื่องการเงินให้กับทุกท่านตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันตัวแคมเปญนะครับบัญชีเงินฝากปลอดภาษี เค เค พี Tax Free ออมต่อเนื่องสร้างวินัยเลือกออมได้ตามใจทั้งแบบ ยี่สิบสี่ เดือนและแบบ สามสิบหก เดือนนะครับ จุดเด่นรับดอกเบี้ยเต็มจำนวนนะครับไม่ถูกหักภาษีณที่จ่ายด้วยนะไม่ถูกหักภาษีเงินฝากนะครับ มี เอส เอ็ม เอส นะครับช่วยแจ้งเตือนไม่พลาดการออมในแต่ละครั้งนะครับเริ่มออมเพียง ห้าร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้น เปิดบัญชีได้ที่ธนาคารเกียรตินาคินภัทรทุกสาขาหรือเปิดผ่าน เค เค พี Mobile นั่นเอง เงื่อนไขของผลิตภัณฑ์นะครับ หนึ่ง ให้บริการทั้งในรูปแบบของสมุดคู่ฝากนะครับ เค เค พี Tax Free หรือแบบไม่มีสมุดคู่ฝาก เค เค พี e-Tax Free นะครับ สอง ผู้ฝากหนึ่งรายสามารถเปิดบัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษีนะครับ ทุกระยะเวลาฝากเพียงหนึ่งบัญชีเท่านั้นนับรวมนะครับทุกธนาคาร สาม ผู้ฝากจะต้องมีบัญชีออมทรัพย์นะครับของธนาคารเพื่อใช้ในการรับดอกเบี้ยและยินยอมให้ธนาคารหักเงินจากบัญชีดังกล่าวเพื่อฝากเข้าบัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษีในทุกเดือนจนครบระยะเวลาการฝากโดยชื่อบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ต้องตรงกับชื่อบัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษีนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวแคมเปญตัวนี้มันจะเป็นแคมเปญต้องฝากประจำนะครับฝากประจำคือฝากทุกๆเดือนเท่ากันทุกๆเดือนเรื่อยๆไปไปเรื่อยๆนะครับจนครบตามกำหนดระยะเวลาการฝากนะครับ สี่นะการฝากเงินติดต่อกันทุกครั้งนะครับเดือนละหนึ่งครั้งโดยยอดเงินฝากจะเป็นยอดที่เท่ากันนะครับกับยอดเงินฝากในครั้งแรกอย่างเช่นระยะเวลาการฝากยี่สิบสี่เดือนเปิดบัญชีขั้นต่ำห้าร้อยบาทสูงสุดไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน ระยะเวลาการฝากสามสิบหกเดือนนะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำห้าร้อยบาทสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อเดือนการที่บอกว่าเท่ากันทุกเดือนคืออย่างเช่นคุณฝากเดือนละห้าร้อยบาทคุณก็ต้องฝากห้าร้อยบาทเป็นระยะเวลาเท่ากับที่เราเลือกไว้อย่างเช่นเลือกยี่สิบสี่เดือนก็ห้าร้อยบาททุกๆเดือนไปจนยี่สิบสี่เดือน ฝากสามสิบหกเดือนก็ฝากห้าร้อยบาทเท่ากันทุกเดือนไปจนสามสิบหกเดือนนั่นเองนะครับ ห้า กรณีผู้ฝากขาดฝากมากกว่าสองครั้งขึ้นไปหรือทำรายการถอนเงินก่อนครบกำหนดระยะเวลาการฝากธนาคารจะดำเนินการปิดบัญชีและโอนเงินฝากและดอกเบี้ยรับนะครับถ้ามีเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์คู่โอนตามเงื่อนไขของธนาคาร หก ตลอดระยะเวลาการฝากผู้ฝากจะไม่สามารถถอนเงินฝากดังกล่าวได้เว้นแต่เป็นการถอนเพื่อปิดบัญชีเท่านั้นนะครับ นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปิดบัญชีนะครับผ่าน เค เค พี E e-Tax Free นะครับกันนะ ตัวนี้นะจะเป็นการเปิดบัญชีผ่านออนไลน์นะครับผ่าน เค เค พี Mobile ก่อนอื่นนะครับ หนึ่ง เปิดแอป เค เค พี Mobile นะครับเรื่องเลือกเริ่มต้นใช้งานนะครับ กรอกข้อมูลส่วนตัวตามขั้นตอนนะแล้วก็กดกดถัดไปนะครับกดต่อไป สอง เลือกสมัครบริการนะครับให้เลือกสมัครบริการที่เมนูนี้นะครับ สาม กรอกข้อมูลส่วนตัวที่เลือกไปนะครับแล้วก็คลิก ต่อไปนะครับ สี่ เลือกเปิดบัญชีออนไลน์นะครับบัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษี เค เค พี e-Tax Free นี่นะครับตัวนี้ ห้า นะครับ ศึกษารายละเอียดผลิตภัณฑ์นะครับ เลือกรับทราบและเปิดบัญชีนะครับ ศึกษาข้อมูลบัญชี เค เค พี e-Tax Free โดยจำเป็นจะต้องมีบัญชีออมทรัพย์คู่โอน เพื่อใช้ในการหักเงินเพื่อฝากเข้าบัญชี เค เค พี e-Tax Free ทุกเดือนและใช้รับดอกเบี้ยเมื่อครบระยะเวลา กรณีที่ท่านนะครับไม่มีบัญชีออมทรัพย์นะครับ ท่านสามารถเปิดบัญชีได้ที่สาขาของธนาคารแล้วกลับมาทำการเปิดบัญชี เค เค พี e-Tax Free ให้สำเร็จนะครับ หรือเปิดบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์ เค เค พี Savvy บนแอป เค เค พี Mobile นะครับนี่ต้องมีคู่โอนด้วยนะ หก นะครับ รับทราบและเปิดบัญชี เค เค พี e-Tax Free นะครับ เจ็ด วัตถุประสงค์ของการเปิดบัญชีนะครับ ให้เลือกเลยนะ เพื่อการออมเพื่ออะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วกดถัดไป แปด นะครับ ยืนยันเบอร์มือถือและอีเมลนะครับ โดยใส่ โอ ที พี ที่ได้รับนะครับ นี่ มันจะส่ง โอ ที พี ไปที่อีเมลที่คุณได้สมัครเอาไว้นะ แล้วก็เอามาใส่ ส่งไปที่มือถือที่คุณสมัครเอาไว้ แล้วก็เอามาใส่นะครับ ห้า ศึกษาข้อตกลงและเงื่อนไขการใช้บริการ และการให้ความยินยอมต่างๆ และเลือกต่อไปนะครับ ยินยอม ยินยอม ยอมรับ ยอมรับนะครับ ต่อไป สิบ เลือกวิธีช่องทางในการยืนยันตัวตนนะครับ และทำการยืนยันตัวตนผ่านระยะเวลาดังกล่าว ช่องทางได้แก่นะครับ หนึ่ง ช่องทางแอปพลิเคชันของธนาคาร เอ็น ดี ไอ ดี นะครับ ช่องทางผ่านจุดบริการนะครับ เซเว่น อีเลฟเว่น ผ่านจุดบริการของธนาคารเกียรตินาคินภัทรผ่านยืนยัน เอ เอส Shop และตัวแทนจำหน่าย สิบเอ็ด นะครับ เมื่อยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วกลับมาที่แอป เค เค พี Mobile เพื่อถ่ายรูปใบหน้าและทำ เอฟ อาร์ และนะครับ ปฏิบัติตามคำแนะนำต่อไป สิบสอง กรอกข้อมูลส่วนตัวแล้วก็ขัดต่อกดต่อไปนะครับ ระบุนะครับข้อมูลนะ แล้วก็กดต่อไป ตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องของข้อมูลอีกครั้งหากถูกต้องนะครับ กดต่อไปกำหนดพินนะครับ หกหลัก แล้วก็ยืนยันพิน หกหลักนะครับ เอ่อ My Pin อีกครั้ง แล้วก็สร้าง My Pin นะครับ สิบหก ตรวจสอบข้อมูลยืนยันและรับเงื่อนไขข้อตกลงนะครับ ว่าเปิดบัญชีนะ ต่อไป ใส่ My Pin หกหลักเพื่อยืนยันบัญชี Savvy นะครับ แล้วก็กดถัดไป แล้วก็เลือกระยะเวลาการฝากนะครับ ระบุจำนวนเงินฝาก เลือกบัญชีเงินฝากเพื่อรับดอกเบี้ยนะครับ และระบุวันที่ต้องการให้หักบัญชีนะครับ เข้า เค เค พี E Tax Free นะครับ อัตโนมัติทุกเดือนนะครับ เลือกต่อไปเพื่อเปิดบัญชี เค เค พี E Tax Free อ่า กดต่อไป ปุ๊บ ตรวจสอบข้อมูลนะครับ เปิดบัญชี เค เค พี E Tax Free อีกครั้ง หากถูกต้องแล้วเลือกสมัครใช้บริการนะครับ และกดยืนยัน โอนเงินนะครับบัญชีออมทรัพย์ เค เค พี Savvy เข้าบัญชี เค เค พี e-Tax Free และกดยืนยัน ท่านได้ทำการยืนยันและทำรายการนะครับ เปิดบัญชี เค เค พี e-Tax Free สำเร็จผ่านอีเมลที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้กับธนาคาร กดเสร็จสิ้นนะครับ อ่ะก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วกับการเปิดบัญชี คือมันค่อนข้างยาวนิดนึงนะ บางท่าน งง บางท่านงงทำไม่เป็นก็สามารถไปเปิดบัญชีได้ที่ธนาคารนะครับ เกียรตินาคินภัทรทุกสาขาเป็นบัญชี เค เค พี Tax Free ทั่วไปนะครับ